โอเคบุ๋มมาเก็บไข่นะครับบุ๋มแอบมุดมาอยู่ตรงนี้ วันนี้มีแผนเก็บไข่พรุ่งนี้เช้าตรู่7 โมงนะเดี๋ยวไปส่งแก้มบุ๋มกัน
ขอให้ไข่สองก้อนปลอดภัยแข็งแรงดี
<laughs> ทำอะไร ทำไมอ่ะ ทำไมพี่น่าสงสารอ่ะ
หนูก็พยายามหนูก็พูดแบบนี้น่าเกินไป
โอ้
มันแม่หนูหงุดหงิดอะไรที่มันบางทีหนูก็แค่หนูก็พูดแบบนี้ไป
อันนี้ผมงอพี่แล้วเหรอ ผมงอพี่แล้วเหรอ <laughs> ในผมกบใครอยู่หรือเปล่า
แม่ผมก็พยายามแล้วไม่อยากให้เสียตังค์เยอะ
ไม่เป็นไรพี่จะทำให้ผมมีความสุขพี่จะทำให้ผมมีบุ๋มน้อยพี่เป็นคู่บุ๋มมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ผมไปดูดวงมา
ใช่ตั้งแต่ไปดูดวงพี่เต็มมาจนถึงวันนี้
พี่เป็นคู่บุ๋มตั้งแต่
ตั้งแต่ชาติที่แล้วพี่ตามบุ๋มมาให้บุ๋มกลับมาเกิดเขาบอกบุ๋มจะไม่กลับมาเกิดบุ๋มกลับมาเกิดเพราะพี่เรียกบุ๋มแล้วบุ๋มก็ใจอ่อนกลับมา
บุ๋มใจอ่อนเลยเหรอพี่เรียกบุ๋มวิธีไหนอะ
ใช่ จุดธูปมั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคโอเคเราคู่กันแปลว่าชาติที่แล้วเขาเป็นสามีหนู
ได้แล้วปู่ให้มา
บอกชาตินี้ป่ะ
ชาตินี้เหมือนเดิม
เรียกบุ๋มมา
ไม่ได้บุ๋มมา
นี่บุ๋มย้ายกลับไปเตียงเดิมแล้ว
ใช่เพราะว่าเตียงนี้มีพระ
พี่มีของมาให้กำลังใจบุ๋ม ในการเก็บไข่เดี๋ยวโฆษณาเสื้ออะไรน่ะ ว่า medical นี่
จริงอย่าลืมเวลาที่เรามองถ้าเป็นตอน
ถ้าจะกรีดกรีดเบาๆนะ
ถ้าเป็นสายมูรบกวนว่า แกไม่ได้หรอ
เข้าอ่ะบุ๋มถือพี่แกะให้ อ่ะดึงขึ้นมาเลย ดึงถุงขึ้นมาสิ
อะไรอ่ะกระเป๋าเหรอ
เคยเห็นเปล่า
อะไรอ่ะ เฮ้ยหนูเคยเห็นเหรอ
อะไรเอ่ย
พี่หาได้ยังไงอ่ะ
แล้วมันหายากมากๆ
หนูอยากได้
คิดเปล่า
อุ้ย
น่ารักมากไหม
น่ารักมากอ่ะ
ไหนโชว์หน่อยมันคืออะไร
ถุงก็น่ารักอ่ะ มันเป็นกระเป๋าที่มันไปเองกับ
ลาบู
แล้วมันกำลังมีพวงกุญแจใหม่แล้วบูบูที่ออกมาแล้วน่ารักมาก
ไม่แล้ว
นี่มาจากไหนอ่ะ
มันหายากมาก
ไม่มีพี่เหรอ
พี่หามาให้บุ๋มไงคะ
ดีเซลเหรอ
น่ารักพอยัง ดีใจไหม เก็บไข่คุ้มยัง
คุณหมอมาพร้อมเก็บแล้วค่ะ
มันมี โอ้ยบุ๋มทำอะไรเพชร บุ๋มทำอะไรเพชร โอ้ยบุ๋มสวัสดีครับและตอนนี้เป็นเวลา
ต้องมีจุดนี้ไหม ภาพเปียกแล้ว มีปะ
6:10 น.
ตัวเปียกตัวเปียก
คนที่ต้องเก็บไข่สดชื่นมาก
มีปะ ไม่มีห้อง อุ๊ย นอนไม่หลับทั้งคืน
ง่วงแล้ว
ไม่มีชุดอ่ะ
หา
กางเกงเปียกอ่ะนี่เอาไปมันถอดกางเกง
ไม่ เปียก รอเขามารับ รอเขามารับ
ไม่เฟซเลย
เก็บไข่ไหนไข่อ่ะ
เฮ้ยลืมไม้ให้เขา
ไข่อยู่ไหนอ่ะ
ไข่อยู่ในตู้เย็น
ไข่อยู่นี่ <laughs> ฟักไข่อยู่อ่ะฟัก
ฟักไข่ฟักไข่
รอเขามารับนะครับ เดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวมารับ
ไม่ไปกับ
ไปแล้ว
บุ๋มด้วย
ไปไหนคะ ลงบันไดไหม
ที่ถูกที่เราไม่อยู่ลงบันไดลงบันได
คนเต็มเลย
ไม่ลงบันไดใช่ไม่ถึงบันได พี่หนุ่มนี่มันจะบอกว่าไปไปไหนกันฉันไม่ตอนนี้แล้ว
โอเค ถึงแล้ว โอเค พาเขาไปส่งในศูนย์ที่มีรูปเขา <laughs> bye bye นะ bye bye ก่อน เดี๋ยวเขาน่าจะเสร็จ ประมาณ8 โมงครับเราก็ นอนต่อฟ้ายังไม่สว่างเลย โอเคอีก1 ชั่วโมงเจอกัน กลับมาแล้วเอาตื่นแล้วด้วย
ใช่
และตอนนี้ ขึ้นเตียงแล้วเป็นเวลา 8:30
นอนนิดเดียวเองมากินน้ำได้ยังคะ
อะไรนะ
คุณผู้หญิงจะพาเข้าโรงพยาบาลไหมคะไปค่ะ
และขั้นตอนสุดท้ายของวันนี้ก็คือฮะ
สิ่งที่ถามก็คือกินน้ำได้ยัง
ก็ต้องไปเก็บน้ำเชื้อนะครับเป็นอันจบ process บ๊ายบายครับ